ครับวันนี้จะพามาดองสมุนไพรไทยกันนะครับ ยัดขวดไปเลยครับให้มันเต็มเลยครับ ราก หางกระรอก สมุนไพรไทย เจอด้วย 40 ดีกรี ไปเลย นี่ แก้การโรคเกาต์นะครับ ดอง 30 วันนะครับ ใช้เวลาประมาณ 30 วัน ครับพวกเกาต์เบาหวานความดันนะครับ ลดอยู่ ผมตรวจมาแล้วลดอยู่ของผม นี่ 30 วันนะครับใจเย็นนะครับ ดื่มแค่วันละเป๊กนะครับตอนท้องว่างๆนี่เช้าหนึ่งเป๊กพอเลย พันหางกระรอกนะครับ ส่งตรงมาจาก เทือกเขาภูพาน นี่ 30 วันเจอกัน จากประสบการณ์จริงกับแล้วก็จากผู้รู้นะครับ รับรอง เกาเบาหวานความดันไขมันลดแน่นอน ทานเพื่อสุขภาพนะครับอย่าทานเพื่อ ตามอารมณ์ของคุณ เมา